สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับเชฟก๊อตครับมื้อนี้เชฟก๊อตสิมาเฮ็ดไข่เค็มพี่น้อง ผมก็ได้ไข่ไข่เป็ดใบใหญ่ๆมา
Okay.
วัตถุดิบเราก็สิมีไข่ ไข่เป็ดหน่วยใหญ่ๆนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ มีเกลือครับ เกลือสินเธาว์ เป็นเกลือบ้านๆเรานะครับบ่แม่นเกลือทะเลเดะ มันสิบ่บ่เค็มส่ำเกลือทะเล แล้วก็น้ำเปล่า เหล้าขาวครับ ใส่เหล้าขาวไปสักหน่อยหนึ่งสักเป๊กหนึ่งนะครับ เพราะให้ไข่แดงมันสีแดงสวยสดครับ แล้วก็มีน้ำใส่ถุง ไว้ถ้า เอายามเอาไข่ลงไว้เอาเอานี่ทับไว้นะครับบ่ให้ไข่มันลอยขึ้น ก็มีถ้วย ตวงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงมือเฮ็ดกันเลยครับ อัตราส่วนของผมก็สิมีน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี่ ไข่นี่สี่สิบหน่วยพี่น้อง แต่น้ำเปล่านี่ประมาณหกถ้วยนะครับ ผมสิใส่เกลือ สองถ้วย ต้มน้ำเกลือก่อนครับ น้ำเปล่าหกถ้วยครับ สาม สี่ ห้า หก จัดไปครับ เกลือสองถ้วย หนึ่ง สูตรนี้ทิ้งไว้ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ามื้อนะพี่น้อง สอง คนให้เกลือละลาย พอคนให้เกลือละลายทิ้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยเอาไข่ใส่โถ แล้วก็เทน้ำลงครับ นี่ครับ พอเกลือละลายแล้วเราก็พักไว้นะครับ รอให้น้ำมัน เซาร้อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเอาไข่ใส่โหลกันเลยครับ ไข่สิบฟอง เกลือ สองถ้วย เป็นเกลือสินเธาว์ครับ เกลือบ้านๆเรานี่แหละ บ่แม่นเกลือทะเล แล้วก็น้ำหกถ้วย ที่บอกไว้นะครับ ผมสิเทเหล้าขาว พี่น้องน้อยเดียวพอ แล้วก็น้ำเกลือครับ มันฟูขึ้นมา ผมก็เอาถุง ทิ้งไว้ครับ ปิดฝาครับ เดี๋ยวเรามาถ่าเบิ้งนะครับ ประมาณบ่เกินวันที่สามสิงหา มื้อนี้เฮ็ดวันที่เก้าเนาะ บ่บ่เกินวันที่ สามสิงหาผมสิทิ้งไว้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ามื้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิมาต้มให้เบิ่งครับ นี่ครับ หลังจากที่เรา ได้เฮ็ดมาครับ ตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคม เดี๋ยวเราสิมาต้ม ครับ ผมทิ้งไว้ประมาณนี่แหละครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ บ่เกินยี่สิบห้ามื้อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้วันที่หนึ่งหวยออกเนาะ ผมก็สิต้ม มื้อนี้แหละครับว่ามันสิออกมาแบบใด นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ โอเคครับ น้ำเราก็เริ่มร้อนแล้วครับ เราก็ใส่ไข่ของเราลงไปครับผม เราสิต้ม ประมาณ แปดถึงเก้านาทีนะครับ จากน้ำที่ที่ที่มันเดือดแล้วนี่ ค่อยๆคนครับ คนเพื่อไข่แดงมันจะได้อยู่ตรงกลางครับ ไข่แตกหน่อยนึงครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาเบิ่งกันครับ ไข่แตกพี่น้อง ตักขึ้นไปใส่น้ำเย็นไว้ครับ ผมทิ้งประมาณเก้านาทีพี่น้อง แตกเลยไข่ หืมหืม มาครับ เดี๋ยวเรามาลองพากันเลยครับ นี่ โอ้โห สวย สวยมากครับ เห็นไหมครับ ผมทิ้งไว้ยี่สิบสองมื้อครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองซิมกันครับ เป็นรสชาติ จังใด สุดยอดเลยครับ อืม อืม พอดีครับ เค็มปลาล่ำ กับข้าวต้ม เดี๋ยวกินกับข้าวต้มกันครับ ฮอตฮอต โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเชฟก๊อตด้วยครับ กับ การเฮ็ดไข่เค็มครับ นี่ โอเคครับ เชฟก๊อตขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ